สวัสดีครับคำว่าบำเหน็จหรือว่ารางวัลเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่เราทุกคนปรารถนาที่จะได้รับกันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำกิจการงานต่างๆ วันนี้พระวจนะของพระเจ้าได้พูดหัวข้อที่สำคัญนะครับ ที่กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ เพราะท่านกำลังรับใช้พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters, since you know that you will receive the inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. อันนี้เป็นข้อความที่อาจารย์เปาโลได้เขียนถึงคริสตจักรที่เมืองโคโลสี แล้วก็เป็นซีรีส์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตคริสเตียน แล้วก็ในข้อนี้อาจจะแบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ อันที่ 1 ก็คือความเต็มใจ หมายความว่าการที่จะทำงานโดยเฉพาะในเรื่องของการรับใช้พระเจ้าเนี่ยต้องมีท่าทีของความกระตือรือร้นคำที่ 2 ส่วนที่ 2 ก็คือเหมือนกระทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่กระทำต่อมนุษย์ หมายความว่าเรากำลังกระทำทุกสิ่งนะครับ เสมือนหนึ่งกระทำสิ่งนั้นให้กับองค์พระเจ้าผู้เป็นที่รักของเรา ไม่ใช่เพียงแค่เอาใจมนุษย์ให้เขาพึงพอใจเราเท่านั้น ส่วนที่ 3 ก็คือมรดกหรือว่าบำเหน็จ หมายถึงรางวัลฝ่ายจิตวิญญาณ ที่พระเจ้าจะประทานให้กับผู้ที่ซื่อสัตย์ในการรับใช้พระองค์ นอกเหนือจากท่าที 3 ข้อสำคัญที่เรากระทำต่อพระเจ้า เราสามารถที่จะนำสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้านอื่นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างในการทำงานในชีวิตครอบครัว การรับใช้ในคริสตจักรสำหรับนักเรียนก็เรื่องของการเรียนหนังสือ และสิ่งที่เปาโลอยากจะเน้นมากๆนะครับในข้อนี้ก็คือเป็นบำเหน็จหมายถึงรางวัลฝ่ายจิตวิญญาณเป็นหลัก ไม่ได้เน้นถึงการได้รับผลตอบแทนทางฝ่ายวัตถุหรือฝ่ายทางโลกนี้ ซึ่งผลตอบแทนฝ่ายทางโลกหรือรางวัลบำเหน็จฝ่ายโลกก็มีระบบของเขาที่สมควรจะต้องให้สมควรที่จะต้องได้รับ ซึ่งก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ในบริบทนี้เนี่ยเปาโลได้เน้นมากๆนะครับถึงบำเหน็จทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณ นั้นหมายความว่าเมื่อเรามีความรู้สึกเรามีท่าทีเรามีทัศนคติทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเหมือนประหนึ่งทำให้พระเจ้า และนี่คือโมทีฟนี่คือท่าทีลึกๆในใจ ซึ่ง เมื่อพระเจ้าเห็นแม้ว่าจะต้องผ่านกระบวนการที่ทำด้วยความยากลำบาก พระเจ้าก็จะประทานบำเหน็จให้ ในมัทธิวบทที่ 5 ก็บอกว่าจงชื่นชมยินดีเถิดเพราะว่าบำเหน็จของท่านมีอยู่ในสวรรค์ อันนี้ก็คือเชื่อมโยงกับความที่เราอาจจะต้องอดทนในการปฏิบัติในการรับใช้ก่อนที่จะได้รับบำเหน็จ 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 14 และถ้าหากว่าการงานของท่านก่อขึ้น แล้วก็ยังคงทนอยู่ได้ท่านก็จะได้รับบำเหน็จ อันนี้เป็นการเชื่อมโยงกับคุณภาพของงานที่ทำวิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 12 พระองค์ก็ให้กำลังใจนะครับว่าพระองค์จะกลับมาเร็วๆนี้พร้อมกับบำเหน็จที่พระองค์ทรงเตรียมด้วย เพื่อที่จะตอบแทนทุกคนตามที่เขาได้กระทำอันนี้ก็เชื่อมโยงกับการพิพากษาครั้งสุดท้ายและการกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าลักษณะของบำเหน็จในข้อนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของประทานความรอดนะครับ คือสำหรับผู้ที่รอดแล้ว แต่จะได้รับบำเหน็จพิเศษบำเหน็จนี้อาจจะเป็นรางวัลที่พระเจ้าให้ในอาณาจักรของพระเจ้าก็ได้นะครับ ซึ่งก็ลองอ่านในลูกาบทที่ 19 ข้อ 17 ถึง 19 นะครับ เป็นรางวัลที่ยั่งยืนถาวรนิจนิรันดร์ ฉะนั้นข้อความนี้ท่านก็ยังคงสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับทุกเรื่องในชีวิตนะครับเป็นการสร้างแรงจูงใจที่ถูกต้องในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แล้วก็เป็นการเตือนสติเราด้วยนะครับ ที่เราจะไม่มุ่งหวังอะไรในสิ่งที่อยู่ในโลกนี้มากเกินกว่าที่เราจะมุ่งหวังบำเหน็จ ที่นิจนิรันดร์มากกว่าเมื่อเราไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์พร้อมกับเปาโลก็ได้ติงแล้วก็ได้เตือนนะครับเป็นข้อระมัดระวังนะครับ ที่เราจะไม่กระทำดีเพื่อที่จะหวังบำเหน็จเท่านั้น แต่ควรจะมีท่าทีทำเพราะเรารักพระเจ้าของเรา แล้วก็ไม่ควรที่จะเปรียบเทียบบำเหน็จของเรากับบำเหน็จของคนอื่นด้วย ก็จะเป็นการมุ่งเน้นที่จะทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้วเราจะมีความสุขมีสันติสุขอย่างมากมายเหลือล้นนะครับ วันนี้ขอบำเหน็จที่พระเจ้ามอบให้กับเรา และท่าทีพิเศษที่พระเจ้าสอนเราในวันนี้จะเป็นเครื่องมือจะเป็นวิธีคิดที่เราจะยังคงรับใช้พระเจ้าของเรา เพราะเรารักพระองค์รักผู้คนและบำเหน็จดีๆที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ในฟ้าสวรรค์ก็จะเป็นของเราทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ เราจะทำด้วยความสัตย์ซื่อขอบคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องทุกคน สวัสดีครับ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังและพูดคุย โทรหาสายด่วน Helpline ได้ที่ 02 097 1900 กด 1 เราพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอ